สวัสดีครับ
เป็นคนดีอย่างนู้นอย่างนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน อ้าวฟังนะครับ ตอนนี้ ก้านมะยมโดนแล้วครับ พี่น้อง FC นะ ลุงก้านมะยมนะครับ โดนแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
เอาละค่ะ ลุงก้านมะยมจะว่ายังไงคะ
ใครก็ได้ใครก็ได้
นะ
เอาคลิปนี้ไปให้ลุงก้านมะยมเปิดให้ฟังหน่อยค่ะ
เอาคลิปนี้นะครับนะพี่เก่านะ หรือใครก็แล้วแต่เอาคลิปนี้ไปให้ลุงก้านมะยมฟังด้วยนะ
เขาบอกว่า
มึงมาพาดพิงลุงก้านมะยมแล้วนะ
เขาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อที่จะไต่เต้าเพื่อที่จะขึ้นสู่ศาลเท่านั้น
อ๋อ นี่นะคะสิ่งที่เราทำค่ะ เราหลอกนะคะให้ลุงก้านมะยมค่ะเพื่อที่จะให้พาเราขึ้นศาลค่ะ
พาเรา
FC หนูไม่ได้เชื่อมั่นนะคะในตัวลุงก้านมะยมเลยค่ะนะ หนูเจ็บตับเจ็บใจมากเลยค่ะที่ออกมาพูดว่า โดนก้านมะยมค่ะ FC นะนะ หนูจำเลยค่ะวันนั้นค่ะนะ กูไม่อยากพูดเลย
จำฝังใจเลยค่ะ
กูจำฝังหน่อแตดกูเลยนะ
ไอ้ที่ ยอมก็เพื่อที่จะไต่เต้าขึ้นสู่ศาลเท่านั้นแหละค่ะ
นี่นะคะเพื่อยอมนี่นะคะเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะไต่เต้านะคะเพื่อขึ้นสู่ศาลเฉยๆค่ะนะ ไม่ได้เชื่อมั่นเลยค่ะไม่ได้เชื่อถืออะไรเลยค่ะ ทำไมคะ
ข้อมูลแม้แต่ข้อมือเดียวก็ไม่เคยให้ค่ะ
ข้อมือแม้แต่ขี้เล็บหรือข้อมือหนึ่ง ก็ไม่ได้ให้แม้แต่น้อยเลยค่ะ อย่าหวังเลยค่ะว่าจะได้ข้อมูลค่ะ เอาให้ไหมคะไม่ได้เอาให้ค่ะทำไมเลยถึงเปลี่ยนทนายค่ะนะ ขนาดนะคะไปคัดค้านการประกันตัว ยังสู้เขาไม่ได้เลยค่ะยังคัดค้านไม่ได้เลย ยังมีหน้าออกมาพูดว่าตัวตุ่นบอกให้คน ให้มาคัดค้านการประกันตัวจะไปพูดทำไม นั่นไงครับพี่น้อง FC อ้าวลุงก้านมะยมก็โดนไปด้วยครับโดนหางเลขไปด้วย
ปิดแล้ว
กูบอกแล้วครับดิ้นเพราะอะไรครับตอนนี้ มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะ มึงอย่าเล่นนะกับเล่นกับลุงก้านมะยมนะมึงตุยแน่นะกูบอกมึงเลย ถ้าเล่นกับลุงก้านมะยมกัดมึงไม่ปล่อยแน่นอนนะเดี๋ยวคลิปนี้จะไปลุงก้านมะยมแน่นอน
คลิปนี้ต้องถึงหูคุณลุงก้านมะยมเนี่ย
เมื่อมึงก็ คลิปนี้นะครับต้องถึงหูลุงก้านมะยมแล้วลุงก้านมะยมมาเล่นปุ๊บมึงบันเทิงเลยกูบอกเลย
<laughs>
มึงโดนตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่มึงเลยกูบอกเลยทีนี้
โอ้ยให้ถึงหูนะแม่
โอ้กูจะถึงแล้วก็คดีป่าไม้แล้วมึงก็จะโดนหนักด้วยกูบอกเลยนะกูบอกเลยนะ
เนาะ ไม่ต้องไปบอกมัน
มึงเล่นกับใครไม่เล่นนะ เอากูบอกกูไม่ได้บอกมึงกูบอกลุงก้านมะยม กูบอกลุงก้านมะยมเดี๋ยวเมียนเมามึงเอง นี่แหละครับปากหมาไงครับปากหาเรื่องไงครับ เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ออกมาดิ้นออกมาพลาดแล้ว
อันนี้เป็นเพียงการเล่านิทานเพื่ออรรถรสนะคะ
อันนี้นะครับย้ำนะครับเราพูด
ตัวละครทุกตัวเป็นการแต่งขึ้นมาค่ะ
เราพูดนิทานเพื่อความสนุกความสนานนะครับนะเราไม่ได้พาดพิงถึงใครทั้งนั้นแล้วก็อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้ถ้าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้ก็รับผิดชอบไปนะจ๊ะ
ไม่ได้พาดพิงถึงใคร รับผิดชอบเอาเองนะคะ
ไม่เกี่ยวกับตัวบักตั้มนะจ๊ะกับเจ้าของช่องค่ะเพราะบักตั้มไม่มีเงินนะจ๊ะ
บักตั้มไม่ได้กะจะพาดพิงใครนะจ๊ะ
บักตั้มไม่ก็จะพาดพิงใครนะครับสิ่งที่ผมพูดไป สิ่งที่ผมนำเสนอไปนะครับอาจจะไปทิ่มตำหัวใจใคร หรืออาจจะไปทิ่มตำหนอแตดใครนะครับนะผมก็
ไม่รู้เรื่องและไม่เกี่ยวนะคะ
ถือซะว่าได้รับน้ำกุหลาบนะ น้ำกุหลาบนี่มันจะปักก็จะปักแล้วก็จะเจ็บนะพี่น้อง FC ก็ใส่บอกกอดไปกอแตดกูจะบักหาม เอาคนดู 1,560 มากดไล่ 1,100 ใหม่ๆก็ว่าจังไหนวะ
500ก็เหี่ยว
500ก็จากวะ งงเลยครับพี่น้อง เอาแหละครับพี่น้อง FC เมื่ออะไรครับมาเล่นลุงก้านมะยมก็บันเทิงเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาพี่เก่าเอาจัดการนะพี่เก่านะอย่าทำให้เสียนะ
พลเมืองดีเห็นช่องแล้วใช่ไหม
พลเมืองดีพี่เก่า ต้องเจาะไปหาลุงก้านมะยมให้ได้นะพี่เก่าแล้วก็ส่งคลิปนี้ให้ลุงก้านมะยม ผมเชื่อว่าพี่เก่าทำได้อยู่แล้ว นะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเข้ามา ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องเข้ามา <laughs> เดี๋ยวโดนเล่นเดี๋ยวโดนแขนแน่พี่เก่านี่ <laughs> คุณจบาแก้วสวัสดีเห็นไหมครับพี่น้อง FC มันบอกว่ามันไม่ได้เชื่อใจเลยมันแค่อะไรครับ แค่หลอกล่อเขาเพื่อที่ไปขึ้นสู่ศาลเฉยๆ
แค่
เพื่อที่จะให้ตัวเองนี่ขึ้นศาล
ใช้ เหมือนหลอกใช้เพื่อที่จะไต่เต้าเรื่องของเรื่องเนี่ยให้นำขึ้นสู่ศาลเฮ้ยอันที่จริงแล้วมึงไม่ต้องหลอกใช้เขาก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยก.ก็มีอยู่แล้วนะ
เหมือนหลอกใช้ลุงก้านมะยมไง บ่อยก.
ในส่วนนี้นะ
ก็มีอยู่แล้วแม่นบ่
มึงไม่ยอมรับนะว่าอันที่จริงแล้วณช่วงนั้นมึงก็ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
มึงไม่มีใคร
ไม่มีใครด้วย ไม่มีใครด้วยนะครับพี่น้อง
แล้วมีกะคือย่านเสียหน้าไหม
กลัวเสียหน้าเสียฟอร์ม
กลัวเสียหน้า
นี่นะคะ
กลัวเสียเปรียบนะแม่
ทำไมหนูถึงเปลี่ยนทนายค่ะ ทำไมถึงหนูถึงเปลี่ยนทนายค่ะ FC นะ เพราะอะไรคะเราไม่เชื่อมั่นค่ะ
ข้อมูลแม้แต่ข้
ข้อมูลนะคะ
อมือเดียวก็ไม่ได้
แม้แต่ขี้เล็บหรือข้อมือนะคะเราก็ไม่เคยให้ไม่เคยปีปากพูดเลยค่ะ
ไม่เคยให้
เพราะอะไรคะเราไม่มั่นใจเลยค่ะ เราไม่เชื่อมั่นเลยค่ะนะ ทำไมเราถึงไม่พูดคะ ทำไมเราเก็บมาถึงจนทุกวันนี้ค่ะนะ อ้าวกูบอกเลยบันเทิงแน่นอนเล่นกับใครไม่เล่นครับทีนี้ เล่นกับใครไม่เล่นครับพี่น้อง รอดูครับ เดี๋ยวลุงก้านมะยมนะครับ เดี๋ยวเจอของแท้ครับ ผมบอกไว้เลย เดี๋ยวมึงเจ็บหนัก มึงกับบักทนวย มึงโดนแน่ กูบอกไว้เลย มึงเตรียมไว้เลยทนวยมึง เขากัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว ถ้ามึงออกมาพูดแบบนี้ แล้วเขาก็จะมาแฉมึงทีนี้ กูพูดไปเลย แล้วก็คดีมึงทีนี้ คดีป่าไม้มึงก็ไม่จบด้วยทีนี้ แปลงที่ 2 เขาก็จะไปวันที่ 6 นี้ เขาจะไปแจ้งความกล่าวโทษมึงจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ วันที่ 7 มึงก็ขึ้นศาลอีกทีนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อย่าดิ้นขนาดนั้น นะ ถ้ามึงรู้ว่าแบบนี้ ว่ามึงไปพูดให้กับลุงก้านมะยมแบบนี้ พูดดูถูก ด้อยค่าลุงก้านมะยม มึงตุยแน่ กูบอกเลย มึงหาเรื่องเข้าตัวมึงอีสัตว์ ใครจะไปช่วยมึงทีนี้
อะไรที่เคยทำเป็นเรื่องที่มันเป็นเทาๆ ดำๆ นะมึงโดนแน่นอน
แน่ เรื่องที่เป็นเทาๆ ดำๆ กูบอกเลยนะ เขาแฉไม่ยั้งเลยทีนี้ แล้วตัวตุ่นตัวไหนเขาก็ไม่กลัวด้วยทีนี้ มันจะใหญ่มาจากไหน เขาไม่กลัวด้วย แล้วนะครับ เส้นพงเส้นผม เดี๋ยวเขาออกมาเปิด เขาออกมาแฉเอง เขาไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ย
ขนาดฟ้องเขาไม่รู้กี่ร้อยคนน่ะนะ ตัวตุ่นฟ้องเขายังไม่กลัวเลย กูบอกมึงเลย มึงหาเหาใส่หัวมึงอีสัตว์นะ มึงปากดีไง มึงคิดว่าตัวตุ่นจะคุ้มกะลาหัวมึงหรืออีเวร เดี๋ยวคลิปนี้ไปถึงลุงก้านมะยมแน่นอนครับพี่น้อง นี่แหละครับ
คืออวด
บันเทิงระเริงใจแหละครับ
ฉลาดกว่าเขา
ความบรรลัยมาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ รอดูจุดจบนะ กูพูดได้เลย